ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ขวา
ขวาไม่มี ทอทหารขาขาด ซ้ายลูกเดียว
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ค่ำคืนขึ้นไปนอนบนหลังคา พอเช้าขึ้นมาลงคุ้ยค่าอาหาร เลี้ยงไว้อิ่มหมี่พีมัน ตรุษจีนเทศกาลข้าฉันทุกที กอไก่ทั้งหลายอดทน เป็นอาหารของคน เช่นไก่ย่างซีพี ไก่แจ้ ไก่อู ไก่โต้ง แล้วพอเจอไก่หลงเนี่ยเป็นโรคทุกที
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ค่ำคืนลุกขึ้นเอามือคลำ ใจหายใจคว่ำเพราะคลำเป็นห่วงของ ซื้อไข่เก็บเอาไว้หลายฟอง เป็นอาหารสำรองตอนกับข้าวไม่มี ขอไข่เก็บเอาไว้ได้ทน และยามยากยามจนทอดได้ทันที เจียวไข่ถ้าจะเจียวให้มันดีต้องรู้จักวิธี คือมันต้องตีไข่คน
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ค่ำคืนลุกขึ้นมองดู พอเห็นก็รู้ขวดยังอยู่ไม่ไปไหน เมียถามว่าเก็บขวดไว้ทำไม บอกว่าพอได้ขายเอาไว้ช่วยแบ่งเบา ขอขวดมากมายในรัง อยากได้ตุ้งได้ตังเรียกอาแปะแกมาเหมา นับดูให้มันรู้กันเสีย ขวดน้ำปลาของเมีย ถ้าขวดเบียร์นะของเรา
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ค่ำคืนลุกขึ้นสุมไฟเป็นห่วงแทบตาย ผูกควายไว้ข้างเสา เคยได้ไถนาดำข้าว เคยขี่หลังเจ้าควายเฒ่าเพื่อนเกลอ ขอควายร่างกายแข็งแรง ราคามันแพงเลี้ยงไว้ไม่เผลอ เมื่อคืนผูกควายเอาไว้ สระอาหล่นหาย หาแทบตายก็ไม่เจอ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ค่ำคืนลุกขึ้นหิวนม ร้องเสียงขล่มจะกินนมจากเต้า งอแงกวนแม่ไม่เบา พอได้นมจากเต้าดูดได้ดูดดี ดอเด็กเล็กเล็กซุกซน เกิดมาทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ดอเด็กกวนแม่ไม่เป็นไร แต่ถ้าดอผู้ใหญ่กวนเมื่อไรก็อัปรี
ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ยิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมาย ติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร ถ้าเข้ ไม่ได้เป็นทอทหารอดนม
ทอทหารอดนม ทอทหารอดนม ทอทหารที่ดีเขารักศักดิ์ศรีไม่หนีจากกรม ทอทหารอดนม ทอทหารอดนม ทอทหารขึงขัง อย่าเอารถถังแล้วมาตั้งนอกกรม ทอทหารอดนม ทอทหารอดนม วอแหวนแฟนผมให้มา ส่วนนาฬิกาซื้อเองครับผู้ชม ไปด้วย